แล้วก็ทุกรายการนะเวลาชิมอาหารกันอืมอร่อยมากมันละลายในปากอะ ทุกคนเลยและนักข่าวทุกคนเล่นไปดูบางช่วงบางตอนทุกคนบางช่วงบางตอน นี่เห็นไหมคนช่างสังเกตเข้าใจป่ะไง
มาพี่นั่งอยู่ข้างๆหนูพี่สังเกตเห็นอะไร
ความสวยครับ
ไม่ขาดนะคะวันนี้มีด้วยกันสิบอย่างค่ะ
อะไรอะไรมั่ง
สไตล์ปิ่นโตค่ะพี่หม่ำ
อะไรมั่งอะไรมั่งอ่ะ
ในกระทงเนี่ยนะคะรวมมีน้ำเลียบหมูสับอันนี้สตอผัดกุ้งจ้ะใบเหมียงหรือใบเหลียงผัดไข่ใส่
อืม ใบเหลียงอืม
ปูนะคะ
กล้ามปู
ใส่ก้ามปูนะคะแล้วก็อีกปิ่นโตหนึ่งนะคะก็จะมียำมะเขือยาว
อืม อืม
นะคะมีปลากระพงผัดไข่เค็ม
อืม
อันนี้นะคะ แล้วก็มีผัดสามหอมหรือผัดสามเหม็นนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็เป็นพะโล้เนื้อวากิวไข่เค็มนะคะ
สามอย่าง อืม
แกงปูใบชะพลูนะคะแล้วก็แกงรันจวนแล้วก็อยู่ในจานนี้ก็คือข้าวคอหมูย่างเป็นคอหมูที่หมักน้ำตาลมะพร้าวค่ะพี่
โอ้โห แหมร้านร้านก็อยู่ตรงอรุณนะ
มาชิมกันเลย ใช่ค่ะ
อรุณอมรินทร์ถนนทางโรงพยาบาลศิริราชว่าก่อนถึงนะก่อนถึงเออไปกินได้เลยอยู่ซ้ายมือใช่ไหม เออถูกด้วยไว้เฮ้ย ฟุกฟุกมากเลยคนชอบทานเนื้อบ้างอย่าลืมนะครับวันที่สามสิบนี่ส้มปลาน้อยสามสิบธันวาส้มปลาน้อยนะครับทุกโรงทุกโรงภาพยนตร์
ไง นี่ก็จะ ทุกช่วงเหมือนกันอร่อยไหมพี่
อืมเฮ้ย อร่อย อะไรวะ อืม อืม
อืม อืมเนื้ออร่อย
นี่กล้ามกล้ามปู แล้วชิมสตอหน่อยดิ
อืม
กินแล้วจูบปากกันมันมากเลยเนี่ย
มันนี่คือนี่พี่กินอยู่คือ
อืม
น้ำเลียบผัดถั่วแขก
อืม
อืม
อืมก็ได้นะ
เป็นไงครับ
ลองคอหมูดิอืม
น้ำเลียบผัด
ไม่คอหมูนะ ไม่ใช่คอหมานะคอหมูนะ อืมอร่อย
อือหือ เป็นไงพี่
อืม โอเค ได้เลย
นี่กินอะไรไปพี่แกงปูใบชะพลูนะ
ฮะ อันนั้นปูอันนี้ใบชะพูอ่ะ
อืมเป็นไง
อืมอืมอร่อยครับใช้ได้
อ่าและนี่ค่ะอันนี้เป็นยำมะเขือยาวนะคะ
ทั้งเออยำมะเขือยาว ทั้งชุดนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่คุณคุณเลยไหมเค
รสละเมียดมาก
ประมาณพันกว่าบาทไหม ไม่แพงไปเหรอ
ไม่แพงเลยเหรอไม่แพงเลยเหรอ ไม่แพงเหรอ
ไม่แพงเนาะ
ใบเหมียงอุ้ยใส่เนื้อปูเยอะอย่างนี้จริงเหรอ
อืม
โอ้ดู
ดูดีที่ใช่ปูแบบที่กระดาษทิชชู่เปล่า
อืมหอม อ่ะน้ำแกงรันจวน เป็นไงพี่
อืม ซี่โครงหมูกระดูกยังอร่อยเลยอะ
พี่ทำไมเวลาเวลาหนูไปไปรายการพี่พวกพี่จะตั้งแก๊งคือพี่ไปไหนก็จะมีลูกน้องอยู่ในบ้านพี่ก็มีลูกน้องเต็มเลย
เพราะ คือไปทำกับข้าวกินในนั้นแหละทำข้าวกินที่ที่ชิงร้อย
ใครเป็นคนทำ
ทำเอง
ทำไมทำไมพี่ถึงชอบเลี้ยงคนเยอะแยะขนาดนั้น
ก็ กลัวเขาจะไม่มีกินกลัวเขาจะไม่อิ่ม
เลี้ยงลูกน้องกี่คนเนี่ยในบ้านตัวเอง
สิบกว่าคนอืมเราเคยไม่มีกินมาแล้วเรารู้สึกได้ว่าคนที่เขาหิว กับข้าวต้องกินให้หมดนะคือไม่หมดผมก็ไม่ชอบคนที่เขาไม่มีกิน
อืม
น่าสงสารเขา
อืม
ยิ่งช่วงโควิดก็แจกข้าวสารแจกไข่แจกอะไรมั่ง ตามภาษาไปเรา พอมีที่จะช่วยเหลือจุนเจือกันได้
แต่พี่เป็นคนไม่ออกสื่อไม่ออกหน้าเลย
ว่า มันเป็นเรื่องของเรามากกว่าเรื่องจิตใจเรา ไม่ชอบโฟกัสตัวเองด้วย
อืมอืม
นั่นคือ
นี่หิวใช่ไหมเนี่ย
ของอร่อยของเขาอร่อย
อันนี้ห่อได้ป่ะ
ได้ค่ะพี่ได้ได้ได้ โอ้โห แมนจริงๆกันหนูอยากกินก็อยากกินแต่ว่า คือมันเป็นอเวนเจอร์จริงๆมันเหมือนนั่งดูหนังอเวนเจอร์แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วอยู่ในอยู่ในอยู่ในคือถูกเก็บไว้ในตู้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ
ถูกเก็บไว้ในตู้อร่อยมาก
อะไร
ใส่กลับบ้านนะละ
อะไร
เป็นคนชอบเก็บช้อนที่ระลึกครับ
จริงเหรอ
เป็นคนที่ชอบกินช้อนช้อนสั้นมาก
กินเลยพี่เอาช้อนสั้นมากิน
ไม่ทันแล้วอิ่มแล้วดิ
พี่กินข้าวน้อยๆหรือว่าจริงๆแล้วชอบกินอาหารรสจัดรสเผ็ด
ส่วนใหญ่จะเป็นรสจัดมากกว่าจะเผ็ดนำมาก่อนเลยพังหมดอะ
ตอนเช้าพี่สามารถกินส้มตำปูปลาร้าได้เลย
ได้ตอนดึกก็ได้แต่กินต้มจืดท้องเสีย
<laughs> อันนี้ ข้าวคอหมูย่างดูข้าวคอหมูย่างก็เป็นไง
อืม
อืม
อ่ะยังไงมันยังไง
มันอร่อยพี่
อ่า
คือปกติอ่ะมันจะเป็นเนื้อล้วนๆหรือมันข้างๆ
อืม
อันเนี้ยมีมันแทรกมันมีความเป็นแบบ มันเหมือนมันชุ่มฉ่ำมากอ่ะ
แล้วก็ทุกรายการนะเวลาชิมอาหารกันอืมอร่อยมากมันละลายในปากอ่ะ ทุกคนเลยและนักข่าวทุกคนเล่นไปดูบางช่วงบางตอนทุกคนบางช่วงบางตอน นี่เห็นไหมคนช่างสังเกตเข้าใจว่าไง
มาพี่นั่งอยู่ข้างๆหนูพี่สังเกตเห็นอะไร
ความสวยครับ อืม
สมมุติสอนเด็กๆมันมันชอบผู้หญิงคนหนึ่งวิธีการเข้าไปคุยกับเขาอะดูแล้วไม่เจริญไม่อะไรเงี้ยทำยังไงพี่เนียนๆเข้าไป
ก็ให้กินเหล้าสองเป๊กก็ต่อยท้องครับผม
ขอกินอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่แกงปูใบชะพูโอ้โหก้อนใหญ่อย่างนี้เลยอะ
อร่อยมากเลย อืม
ละลายในปากครับพี่
อ่ะพี่ให้หนูพูดคำว่าอะไรไม่ให้หนูพูดคำว่า
มันนุ่มมันนุ่มมากละลายในปากเลยอะ ไม่ไม่เคยกินแบบแบบอาหารแบบนี้มาก่อนเลยมันสุดยอดจริงๆร้านนี้ร้านอยู่ตรงไหนนะเนี่ย
มันละลายในปากจริงอะ
ตอแหลชัดๆเลย
แล้วพี่จะให้หนูพูดว่าอะไรสมมติเดี๋ยวหนูกินเนี่ยพี่บรรยายนะอ่ะพี่บรรยาย
อ่า นี่เห็นไหมครับเป็นกันเชียงมันเป็นเนื้อล้วนๆแบบว่ารสชาติมันจะนุ่มหอมนะครับแล้วก็เป็นปูตัวเมียด้วยอืมอ่าไปดูบางช่วงบางตอนครับ